ชาวบ้านเขาภูดร อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ตั้งเวทีแสดงพลังร้องเอกสิทธิ์ที่ดินทำกิน และขอไฟฟ้าใช้ รวบรวมรายชื่อสำเนาทะเบียนบ้าน เตรียมยกขบวน บุกทวงรัฐบาล หลังยื่นเรื่องหลายหน่วยงานแต่เงียบ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 8 กันยายน 2567 ที่บริเวณริมถนนสายยายล้า บ้านฉาง ปากทางเข้าปู่ผาแดง ตำบลสำนักท้อน อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้มีชาวบ้านในนามเครือข่ายชาวบ้านเรียกร้องสิทธิที่ดินทำกิน หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 8 ตำบลสำนักท้อน อำเภอบ้านฉาง และในพื้นที่ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองจังหวัดระยองกว่า 500 ราย นำโดยนายชวลิต ร่มรื่น อดีตกำนันตำบลสำนักท้อน นายประเสริฐ แสงใหญ่ นางสวนี วอขวา และนางอภิญญา พรหมไหม ได้ตั้งเต็นท์และเปิดเวทีแสดงพลังทวงคืนที่ดินทำกิน และเรียกร้องขอไฟฟ้าใช้ โดยมีการขึ้นป้ายเรียกร้องเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกิน และสิทธิการได้ใช้ระบบสาธารณูปโภคตามสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนที่พึงจะได้รับ หลังชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนในเรื่องที่ดินทำกินที่มีข้อพิพาทในเอกสารสิทธิ์บริเวณเขาภูดรมานานหลายปี และไม่สามารถทำให้มีไฟฟ้าใช้ได้ โดยได้มีการเปิดเวทีรวมแสดงพลังและร่วมพูดคุยหาทางออก พร้อมกับได้มีการรวบรวมรายชื่อและสำเนาทะเบียนบ้านของประชาชนที่เดือดร้อนค่ะ เตรียมไปทวงถามหน่วยที่เกี่ยวข้องและรัฐบาล หลังที่ผ่านมามีการยื่นเรื่องหลายหน่วยงานแล้ว แต่เรื่องกลับเงียบหายไป ซึ่งล่าสุดเรื่องไฟฟ้าผ่านมา 7 เดือนแล้ว ได้ยื่นศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ซึ่งขณะที่ทางป่าไม้จะดำเนินการวัดพิกัดที่ตั้งบ้าน เพื่อเร่งติดไฟฟ้าแก่ประชาชน ทางนี้แนวทางการขับเคลื่อนของชาวบ้านก็จะมีการเรียกร้องให้ชาวบ้านประมาณ 470 หลังคาเรือน ให้ได้ใช้ไฟฟ้าครบก่อน โดยจะไปยื่นเรื่องกับกรมป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้มาซึ่งไฟฟ้าโดยเร็วที่สุดค่ะ ส่วนเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกิน ก็จะมีการเดินหน้าขับเคลื่อนต่อเนื่อง โดยแกนนำได้มีการประชุมกันทุกสัปดาห์ เพื่อกำหนดแนวทางในการเรียกร้องให้ได้ในที่ดินทำกินของประชาชนต่อไป ซึ่งในที่ดินที่ชาวบ้านทำกินมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษยังไม่ได้มีการประกาศเป็นที่ราชพัสดุแต่อย่างใด โดยจากนี้ชาวบ้านจะไปยื่นเรื่องกับกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
องสิทธิ์ในการขอไฟฟ้า เพราะว่าพวกเรา ขอไฟฟ้าตอนนี้มันเดือดร้อนเรื่องไฟฟ้าเลยค่ะ ก็เลยวันนี้มารวมตัวเรื่องไฟฟ้าค่ะ
มันเป็นยังไงเดือดร้อนยังไงเรื่องไฟฟ้า
ไม่เราไปขออนุญาตคนที่มีบ้านเลขที่แล้ว ไปขออนุญาตกับไฟฟ้าแล้วไม่ให้ค่ะ ตั้งแต่เดือนกุมภา จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ประมาณ7 เดือนแล้วค่ะ ที่ชาวบ้านไปขอไฟฟ้าแล้วไม่ได้ค่ะ พวกเรา สร้างความเดือดร้อน ของชาวบ้าน พวกเราเลยรวมตัวกัน มาช่วยเหลือชาวบ้านเรื่องนี้ก่อนค่ะ
ก่อนหน้านี้เราไปร้องหน่วยงานไหนมาบ้างแล้วครับ
ตอนครั้งแรกเลยที่เราร้องก็คือของเราเลยนะคะ เครือข่ายร้องที่อำเภอค่ะ
ครับ
เรื่องไฟฟ้านะคะ
ครับ
ค่ะ เรื่องไปร้องที่นายอำเภอค่ะ
ครับ
แล้วศูนย์แล้วศูนย์ดำรงธรรมด้วยค่ะ แล้วทางนายอำเภอก็ส่งเรื่องไปที่จังหวัดค่ะ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด แล้วถึงมีวันนี้เกิดขึ้นค่ะ
นานแค่ไหนครับที่มีความคืบหน้าเลยเนี่ย
ของเราคืบหน้าเลยเนาะ
เราไปก็ได้ไวได้
ของเราคืบหน้าเลย คืออาทิตย์หนึ่งท่านนายอำเภอก็ไปบ้านกำนันชาวลิตเพื่อแจ้งว่าได้ส่งเรื่องไปศูนย์ดำรงธรรมแล้ว
ครับ
แล้วท่านอีกอาทิตย์หนึ่งท่านนายอำเภอก็ติดต่อเรียกพวกเราเข้าไปคุย
สำหรับประชาชนที่เราดื่มน้ำนะครับ
แล้วอีกอาทิตย์หนึ่ง ไม่ถึงอาทิตย์อีก3
เชิญด้านหลังเลยนะฮะ
วัน จังหวัดก็เรียกเราเข้าไปเลยแล้วก็
กระติกสีฟ้านะครับอยู่ใกล้กับเวทีเครื่องเสียงนะครับ
ให้พวกเราเตรียมเอกสารของชาวบ้าน เพื่อที่
คอแห้งหรืออะไรนะครับทานน้ำกาแฟนะครับ
จะส่งให้ ป่าไม้
มีบริการให้
มาทำพิกัด เพื่อจะขอ
ทุกอย่างเลยนะครับ
ไฟฟ้าได้ค่ะ
ดังนั้นเราก็มีความหวังกันแล้ว
ใครหิวกาแฟก็ทาน
มี
ละสิว่า
กาแฟ
แล้วค่ะตอนนี้มี
มีการ
นะครับปลาบาก็มีนะครับเชิญเลยครับ
ความหวังแล้วก็คือ กรมธนารักษ์
อันนี้กระติกเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ป่าไม้
ถังน้ำแข็ง
ไฟฟ้า แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการ ที่ดินด้วย
จุ๋มกินน้ำไหมจุ๋ม
จะทำ MOU เพื่อที่จะให้เราได้ใช้ไฟฟ้าค่ะ ค่ะ
คือเขาจะทำยังไงครับ ให้มีทะเบียนบ้านหรือยังไง
เขาจด ไม่ใช่เรามีทะเบียนบ้านแล้วไงคะ ก็คือขออนุญาตไฟฟ้าก็คือทางไฟฟ้าเนี่ยจะส่งเรื่องของเขาเข้าส่วนกลางเพื่อขออนุญาต แต่ตอนนี้ที่มันไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ยอมมันติดขัดเรื่องกฎหมายค่ะ ติดขัดค่ะกฎหมายที่ดิน
คือของเราเนี่ย
จำนวนผู้เดือดร้อนนี่ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วกี่หลังคาเรือนครับ
ตอนนี้ที่เราส่งไปจังหวัดก็คือ 464 ค่ะ 464 หลังคาเรือน
นะครับในเรื่องของที่ดินนะฮะคืบหน้ายังไงบ้างครับ
เรื่องที่ดินน่ะก็คือช่วงนี้ก็คือที่ทางธนารักษ์อ่ะส่งเอกสารมาให้ดิฉันนะคะ ก็จับใจความว่าตอนนี้พวกเรายังไม่ได้เป็นที่ราชพัสดุ เพราะยังไม่มีการเช่าซื้อไอ้เช่าที่ตรงนี้ค่ะ ยังไม่มีการเช่าก็ถือว่าเรายังไม่ได้เป็นที่ราชพัสดุนะคะ
ครับคือแล้วแนวทางเราจะ
ตอนนี้ แนวทางต่อไปก็คือเราจะ
ขอฝากประชาชนนิดนะครับเนาะมาบ้านด้วยกันเนาะ
ประเสริฐ เรา
อะค่ะ
นะครับกันเองนะครับ
เริ่มเลยค่ะ
ครับ
น้ำ
แนวทางของเราเป็นยังไง
อยู่ใกล้ๆกับเครื่องเสียงเนี่ยครับ
แนวทางของเราเนี่ยเราก็จะ เดินหน้าต่อสู้นะครับ เพื่อให้ได้มาซึ่ง เพื่อให้ได้สามารถที่จะเข้าถึงนะครับการ
วันนี้ประชาชนจะร้องเรียนอะไรนะครับ
ใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
ติดต่อสาม คนได้เลยนะครับเนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับก็แนวทางของเราเนี่ยเราก็จะเข้ายื่นหนังสือกับกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปยื่นหนังสือกับ คณะกรรมการกรรมาธิการนะครับกรรมาธิการสวัสดิการสังคมนะครับเพื่อ ให้ลงมาเพื่อ จะมาให้เข้ามาดูแลนะครับ ประชาชนว่าณปัจจุบันเนี้ย เขตนะครับพวกเราอยู่ในเขต EEC ซึ่งถ้าพูดถึงแล้วมันก็เป็น เขาเรียกว่าหัวใจของเศรษฐกิจของประเทศแต่คิดดูนะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยอยู่อย่างนี้นะครับเป็นเขต EEC แต่ชาวบ้านอีกประมาณ460กว่านะครับครัวเรือนไม่สามารถเข้าถึง สาธารณูปโภคนะครับอันนี้พูดถึงไฟฟ้านะ ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีระเบียบการของเขาอันนี้เราเข้าใจแต่ถามว่าในเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยเขาสามารถที่จะออกกฎหมายพิเศษได้ด้วยซ้ำไปนะฮะ EEC สามารถที่จะออกกฎหมายพิเศษออกมาอาจจะมีการ ยกเว้นเป็นข้อยกเว้นอะไรให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับอันนี้ผมก็ขอเรียกร้องไปยัง EEC ด้วยซ้ำนะ ไป ขอเป็นเสียงน้อยๆเนี่ยฝากไปถึงนะครับเจ้าหน้าที่ที่มีความ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็น เลขาธิการนะครับของ EEC นะครับหรือนะครับประธาน EEC โดยตรงก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับฝากด้วยครับท่านสามารถที่จะออกกฎหมายพิเศษได้นะ ออกกฎหมายมามีคำสั่งนะครับมีมติคณะรัฐมนตรีใดๆก็ได้ ให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึง นะครับสามารถเข้าถึง สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนี่ย ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าน้ำประปาเราไม่มีปัญหาเรามีปัญหาอยู่ไฟฟ้านะครับ
เดี๋ยวให้ท่านกำนันสรุป
ก็อย่างเช่นที่สองท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับ ในวันนี้ที่มารวมตัวก็คือหนึ่งเราสรุปเพื่อเรามาเรียกร้องสิทธิ์แล้วก็มาลงชื่อลงทะเบียน ดังที่ไฟฟ้าหรือประปาขอ จริง ๆ แล้วของเราเนี่ย ผมก็งงว่าทำไมว่าประปาให้ประปาก็คือรัฐวิสาหกิจ แต่ไฟฟ้าไม่ให้ครับ นั่นก็ยังมีข้อถามอยู่แต่ว่าตอนนี้สรุปมาว่าไฟฟ้าก็จะเริ่มให้เราเป็นข้อตกลงทำ MOU กันเนี่ยนะครับ ก็สรุปว่าถ้าแนวทางนี้อีกประมาณไม่เกินกลางเดือน ถ้ายังไม่สรุปให้พวกเรา เราคงต้องไปร้องที่กรรมการสิทธิ์ครับ หรือร้องหน่วยงานต่อๆไปที่เรียกร้องได้ครับ
News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน